ทายาชาแนล
สวัสดีค่ะ เราจะเก็บปลาทูเข้าตู้เย็นนะคะ แล้วก็มีคนหล่อสองคนมายืนดูนี่
เก็บไปตากแดดเลยไม่เก็บเข้าตู้เย็นก็
คนหล่อ เก็บเข้าตู้เย็น มีคนหล่อมายืนอยู่ด้วย เนี่ยเราจะเก็บปลาทูก่อนนะ เก็บเข้าตู้เย็น ประวันเฮ็ดเสร็จแล้วบอกงามแฮง
ใครไหนคนรอ
นั่นละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนคนรอที่ไหน
เดี๋ยวก่อน คนหล่อโน่นคนหล่อนั่นน่ะนะ
โอ้ยผมไม่หล่อผมเล้าใจ
ผู้สาวติดหลายเด้อผู้สาว เอฟ ซี เอฟ ซี เขาคอมเมนต์มา เขาบอกมานะประวันได้เขาบอกว่า มีมีหนุ่มหล่อแบ่งสักสองคนที่เขาว่า เนี่ย
รอคิวหน่อยรอบอกเขารอคิวหน่อย
นั่นแหละบอกเขาไปเลยนี่ในในไหลนี่ <laughs> บอกเขาไปเลยนี่ นี่ประวันเก็บเสร็จแล้วนี่งามแห้งปลาทูเพิ่นเห็นบ่ โตใหญ่แห้ง เขาเฮ็ดเสร็จแล้วเขาก็เก็บเข้าตู้เย็นก่อน
อี น้องจี๊ด
ดูมันไปขุด
ไป
ไอ้อันนี้
ไอ้นวล
อืมไปขุดไม้เนี่ย
คุยขู่เทศหยังคนที่ขี่น่ะเออคนที่ขี่
จะขี้
มันมักมันมักขี่มั่วๆตัวอีนี่ บุกทัวนั่นพี่ทัศน์เอาอยู่ในตู้เย็น
ก็กินไปที่กินไปเรื่อยๆเลย
ฮะ
บอกโจแล้วกินได้เลยถั่ว
ประวันแสบแห้ง แต่ว่าพ่านได้กินได้สี่มือซื่อ
ก็กินดิกินไปเลย
นี่ในตู้เย็น
แข็งแล้ว
แสบ
นี่มีชะครามข้าง
เอาออกเอาออกไปใส่ตู้เย็น
ข้างล่างมีปลานิลมีปลาไอเกิงนะ
จ้าเดี๋ยวประวันสิเก็บออก
ข้างล่างมีปลานิลมีปลาเกิงปลานิลไม่ทอดกิน
ปลาเกิน
ปลาเกิงเน็บนะ
ไป ไปเกินของไส้ เดี๋ยวประวันสิเก็บ
ปลาอันนั้นนะปลาอะไรนะ วันนั้นที่เอามา
อ๋อปลาดักเหรอ
ปลาดัก
ไม่มีไม่มี
ไม่มีอ่ะ
ปลาดักมาได้มา
ไม่มี
มีแต่ปลาเด็ก
เดี๋ยวหา
แซ่บเนาะ
อืมแซ่บได้พี่ทัด
แซ่บ
ทอดแห้งๆ
มีแต่ของอร่อยไม่กลัวหรอก
กิแมนอยู่พี่ทัดเอามามีแต่แนวแซ่บๆเพราะว่าติดใจอยู่หลายอย่างเด้อ ได้กินแล้วประทับใจแห้งอีหลี
ใจแล้วมาอยู่กับผมดิ
ไปอยู่ก็สิไปอยู่นั่นละ
ได้นะใครมีใจแล้วมาอยู่กับผมนะไม่ได้นะ
เดี๋ยวอัน ไปตั้งรักตั้งแรงก่อน ตั้งรักตั้งแรงก่อน โอ้ยหนักเต็มตู้เลย เอาเข้าตู้เย็น ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน อันนี้ของขน อันนี้ของแมว นี่แหละประวันกสิเฮ็ดอยู่ผู้เดียวสิแหละ อยู่ผู้เดียวง่อมๆแบบนี้แหละ เก็บเข้าตู้เย็น อันนี้ก็ข้ามเด้อ มะนาว อันนี้ปลากับข้าวปลากับข้าว อันนี้ปลาหมอ ใส่หมด ไปเบิ่งอันนี้ อันนี้ชะครามนะ ใบชะคราม มันจะมาสดๆแบบนี้ จะมาสดๆแบบนี้ เราจะเก็บไว้แบบนี้ ตู้เย็นฟิตอย่างเดียว อันนี้ของกุ้งอะไรต่ออะไร ถั่ว ถั่วแรด ญี่ปุ่น เฮ็ดเป็นกล่องเป็นกล่องเวลาขายก็จะได้ง่าย มานี่ล่ะ โอ้ เอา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 ชนชนชน ชนฝาชนกล่อง ลูกชายกับน้ำกินเลยมันปลาทูมามันก็น้ำมากินโลด เอามาเฮาก็สิเลี้ยงกันเป็นแถวแบบนี้นะ เก็บไว้ให้มันเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะใส่ถังใหญ่ไว้
จะเสร็จแล้วเนี่ย
มันหลายฉาก หลายฉากให้ไรพี่หน่อย เอาที่ละฉากที่ละฉากนะ เอาไปได้ต่อกันไหนฉากฉากหนึ่ง
อ๋อ
เอาที่ละฉากที่ละคลิปที่ละคลิปนะ ถ้าไม่งั้นมันไม่ได้คลิปเยอะ อันนี้ปลาหมอเด้อนี่ ปลาหมอ เขาก็จะมัดมัดเป็นถุงไปส่ง เดี๋ยวปลาวันเสียวไปต้มให้เบิ้งมัน เคยเติมต้มให้เบิ้งเท่านึงแล้ว สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ประวันในเด้อ เอฟ ซี ที่น่ารักสุดสวยสุดหล่อ ขอบพระคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย